สวัสดีครับผมวันนี้ผมนะครับน้องๆอยู่พี่นะครับ ซัดเรียวเฟงนะครับวันนี้พี่มาที่ประเทศ God of Story นะครับวันนี้พี่จะมาตีสูตรทั้งหลายนะครับน้องๆที่มันมีสีขาวสีชมพูสีดำที่อะไรก็ตาม พี่จะเป็นระดับหนึ่งนี้ครับน้องไม่มีใครไหวกับพี่นะครับน้อง คือกูเจอกูใส่หมดกูไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆนะน้องกูกระจอกจัดไอ้เหี้ย กระจอกว่ะน้อง นี่ครับน้องๆไม่มีใครไหวกับพี่นะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่พี่นะครับน้อง คุยคุยคุยลงมาเด็กเหี้ย
โหลรับล็อกล็อกบ้านด้วยครับล็อกบ้านด้วยครับทุกคนล็อกบ้านด้วยครับ
จริงครับจริงจริงครับจริง
ไอ้อย่าชนดิวะเออมึงชน
เออมึงจะชวนหาพ่อมึงอ่ะ สวยน้องสวยสวยน้อง
เฮีย
ไม่หนึ่งใบนะหนึ่ง
มึงลงมาดิ
โอ้โห
มึงมึงลงมาดิแน่จริงมึงลงมาดิ
คุยไม่กล้าสักคนเลยว่ะไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะ
ลงมาดิเฮียมึงเข้ามาแล้วอ่ะมึงก็ลงมาดิควาย
มาน้องๆพี่มาละ
ลงมาลงมาดิเฮียมึงคนจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์
เออมึงลงมาดิไอ้เหี้ยมึงลงมาดิสัตว์มึงลงมามึงลงมาน้องมึงลงมาน้อง
เฮียอะไรไอ้สัตว์เฮีย มึงจะอมไม้อ่ะพ่อมึงเหรอไอ้เฮียใบบัวบูธของแท้มึงเหรอจะอมไม้เฮีย ไอ้มึงลงมาดิควายเฮียมึงคนจริงปะวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตุดจัดนี่ครับน้องๆไอ้นี่พวกนี้มันตุดดับมันไม่กล้าลงมาสู้กับพี่นะน้องๆโอ้โห
มึงลงมาดิถ้ามึงเป็นคนจริงอ่ะเอ้า
กูกูเริ่มกระตุกอะไรสัตว์
มึงก็ได้ เลยควาย
เราอยู่ได้กูอยู่ได้กูไม่กระตุกโอ้ ไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุยกระจอกไอ้คุยกระจอกไอ้สัตว์กระจอกคุยกระจอกสัตว์ กระจอกสัตว์ไอ้ที่โง่ไอ้คุย มาน้อง
ครับอย่าตีกันครับอย่าตีกันครับ
เฮ้ยมึงเอารถมาทำไมไอ้เหี้ยรวด
ตำรวจตำรวจมา มาน้อง
เดี๋ยวครับอย่าตีกันครับอย่าตีกันครับอย่าเล่น
ตายกระจอกสองตัว
โอ้คุยครับมึงจะขับรถเกะกะเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
อะไร
คุยอะไรเหี้ย กระจอกไอ้สัตว์ คุยคุยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกสัตว์ไอ้คุย เว้ยเหี้ย มาไอ้สัตว์ กระจอกไอ้คุย กระจอกไอ้คุย
กูขายวิญญาณทั้งสี่แพร่งแพร่งอยู่ในปากบอกกูไม่พัฒนาแต่อ่อนแอนกันอยู่ในฉากฉันพวกมึงเป็น เอ็ม ซี
อะไรอ่ะ
โอ้คุยฆ่ากูไม่ตายโปพ่อมึงอ่ะ
โปโปโปเฮ้ยโปโปโปเฮ้ย
โปเหี้ยอะไรเด็กเหี้ยโปพ่อมึงอ่ะ
ลุกลุกขึ้นมาเฮ้ยโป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 
โปไม่อย่างกากไอ้เหี้ย
ไปอยู่ในแท่นและอยู่ในชาร์ตเขาบอกว่า status ตำนานขึ้นอยู่ในการ
โปพ่อมึงไงสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยคุยโปพ่อมึงไงสัตว์โดนพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยกระจอกไอ้คุย คุยอีโมกูไม่ตายไอ้เหี้ย แล้วบอกกูโปไอ้เหี้ย เอามึงก็อีโมอีกทีดิไอ้คุยโปพ่อมึงไอ้มันยอน
เว้ยอะไรเหี้ยโลนี่สัตมะไอ้สัตว์
ศาสนาแม่มึงอะไอ้คุยโปพ่อมึงไอ้เด็กเหี้ย
เว้ยอะไรสัตมะไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้ไอ้คูลิลินปัญญา
อะไรอะเบียวไอ้คุยเบียวอนิเมะเด็กเหี้ย เบียวอนิเมะหาพ่อมึงอะคุริลินเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
ลินเลือกเลือก
คุยเด็กเหี้ยเบียวจัดไอ้คุย
ลิลินไงมึงอ่ะ
เบียวหาพ่อมึงจะเบียวหาพ่อมึงอะน้อง
คูลิลินอ่ะ
เบียวหาพ่อมึงอะไอ้คุยเบียวหาพ่อมึงอะ
ให้เพลงกูเป็นเหมือนกระบวนอยู่ใต้ตมตอนที่กู
กระจอกอะคุยกระจอกจัด
เป็นมะเร็งหรือเปล่าพี่พี่พี่เป็นพี่เป็นมะเร็งหรือเปล่า
เออเป็นเหมือนพ่อมึงไงเหี้ย
ให้พอได้ชม
พ่อมึงก็เป็นมะเร็งอะน้อง
เดินทางพาพเนจรผ่านที่วาภูผาหรือ
คุยกระจอกจัดน้องกูโปรเด็กเหี้ย
เอาไม่
คุย
มีแดงอยู่ตรงแลนด์มาร์ค
คุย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 หมารับกัดไอ้เหี้ย
มือโปและจุดรอไม่มีพัก
คุยหมารับกัดไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้รับคิวพวกมึงไปตั้งกี่ศพแล้วว่ากูยังไม่ได้นับพวกนายก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเรียวระดับท็อปไอ้คนที่บอกว่าเจ๋งเพราะเอาจริงๆมันกลับมาไม่คิดจะหยุดเลี้ยวความยากเหมือนเราสกัดม็อบในตอนที่คำรามคนเดือดรามระดับก็
มาคุย
เฮ้ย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 
ตัวบั๊กตัวบั๊กตัวบั๊กมันไม่ล้มไม้เดียวตายไม้เดียวตาย
คุยกระจอก
ไม่ล้มมันยิงไม่ล้มมึงหนีจากมันเลย เฮียมันตีไม้เดียวตาย
เสียงอ้วนเสียงอ้วนจัดอ่ะ
กระจอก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 คุยคุยคุยกระจอก
อาตีอาตีจอด
โปพ่อมึงอะไอ้เหี้ย
แดงมาแดงมาแดง
โปแม่มึงไงไอ้เหี้ย
เลยเฮียเนี่ย
กระจอกคุย กระจอกคุยยิงยางก่อนนะน้องๆพี่ต้องยิงยางนะ ยิงยางแต่ละกันน้อง
บอกว่าน้องๆลงไหมลงเอ้ยบนตึกบนตึกมันยิงเรา
ๆเฮ้ยเปิดก่อนเลยเปิดก่อนไว้เปิดก่อนไว้จะได้ไม่ร้อนนุ่งจะได้ไม่ล้มนะน้องๆเปิดแล้วครับ ยิงเลยครับเฮ้ยแอดมินไอ้เหี้ยเอาหนอยู่ไม่ใช่วะ
ลงดาวแม่งไหม
เปิดเลย เฮ้ยพี่ขอขับรถแล้วน้อง ถ้าเราไม่ล้มก็บอกกินยากันสตันนะ พี่ยิงให้น้องพี่ยิงให้ ยิงแล้วน้อง เอาเลยน้องเอาเลยเร็ว ไม่ไหนวะ ลงนะน้องแบ็คน้อง กระจอกอะเว้ย กระจอกไอ้คุย
กูเอามีดดีกว่าวะ
กระจอกไอ้คุย ยิงแล้วน้องยิงแล้วน้อง
อย่างนี่อ่ะกูจะเป็นเซนิสึอย่างเดียว
เป็นคุยอะไรดิเชี่ย
โดนยิงพี่โดนยิงโดนยิง
ไม่กระจอก
โอ้ยเอาเอาตัวบนรถนี่ดิมันยิงผม
ตายกระจอก
โหเอาโอ้กูตายเฮียไม่ยิงให้กูสักที
เอ็งไม่เปิดก๊อตอะ
ไอ้เฮียไม่ลงมา ชุบหน่อยชุบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่บอกมีดอะไรบอกว่ามีดอะไร
โอ้โหอย่างโง่ไอ้เหี้ย
ไม่บอกว่ามีดอะไร
ดาบเซนิสึ อยากได้อ่ะ
เป็นมีสื่อที่อะไร
ไอ้เหี้ยนี่มันโอ้โหมันแทงกูสี่รอบกูหลบไม่ได้สักรอบ
ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยมีดเหี้ยเนี่ย
กากไอ้เหี้ย
มีเฮียนี่โคตรแรงหรอ
เร็วๆพี่รู้ ช่วยหน่อยพี่รู้
เหี้ยมีดแม่งโคตรแรงเลยไม่ไม่มีดมันทะลุก่อมีด
โอ้ยหนี
บัก
มีดแม่งทะลุกล่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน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 มีดบักหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนมีดบักหยุดก่อน
บักเหรอ บักเหรอ
เอ้ยมาช่วยผมมา
มีดบักเหรอกูจะได้รีตมอโหลอยู่ไหมเนี่ย โหลมีดกูบักเหรอโอเคโอเคกูรีตมอ เดี๋ยวกูรีตมออย่าอย่าแทงกูกูจะรีตมอกูจะเดี๋ยวน้องก่อน กูก็ว่าแม่งโคตรแรงเลยโคตรแรงเลย
เอาไม่ได้โปรยสัตว์
ดูดู
เราต้องเซียนดีเฮียเป็นตำรวจเก่านะเว้ย
อ๋อเราต้องยิงยาง
เออ รถอย่างดิบเลยอ่ะ
เฮ้ยรถมันแรงอยู่ไหม
แตกหนึ่ง
แตกแตกหนึ่ง
แตกหนึ่งน้องแตกหนึ่งน้อง
โดนดิโดนดิโลกดิมึงโลกดิ
โลกจัดอ่ะมันโดนตำรวจโอดินไอ้เหี้ย
แม่งแหลกจัดอ่ะแม่งแหลกจัด
ล้มน้องล้มน้องล้มน้อง
มันมันร้องมันร้องมันร้องไอ้โจรคนนี้ร้องอ่ะ โดนน้อง
เอ้าเหี้ยไม่ซื้อโรงเรียนเหรอเรียนเหรอ
โอ้ย
โอ้น้องโทษทีน้องโทษทีน้องโทษทีน้องชายน้องชาย
ได้เหรอพี่
อะไรนะน้องน้อง
ไอ้เว้ย
เออเอามันนี่ไปฆ่ามันดิไอ้ดิเชี่ยเนี่ยเอาไม่นี่ ไอ้คุย
พ่อมาเหรอ
คุยอะไรพ่อกูไม่ตาย
สกายใช่ปะฆ่าแม่งอ่ะ ชื่อสกายไหมน้อง
เดินยังจะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
ไปยัง
ใจนี้สนุกรัก เพราะว่าเธอกินแกงไก่
ไปเลยไปเลยไปน้องไปเลย
เธอลืมใส่แกงแค่
เอากูขับตอนไหนเนี่ย
เธอเลยลืมดู
มาไปปลอมตัวเป็นตำรวจ
ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังไม่มีใครเอื้อไม่มีใครดันไม่มีใครเชื่อ
โป
บอกกูโปไอ้เหี้ย
ไปอันนี้ประเทศนี้ไหมที่ผมไปเล่นวันบัตตี้ทาวน์ไปปะ
ไม่มีใครโลภไม่มีในกรรมไม่มีใครชอบไม่มีใครชังไม่มีใครโทษเธอไม่มีใครทำ
เออร้องกูโปไอ้เหี้ย
แต่ก็จวนในสมองจะลืมแต่ก็ทวนสมาธิที่เคยมีมันก็รวนเพราะยังมีความสุขที่ต้องตักแล้วก็ตวงเข้าไม่ถึงความโศกแต่ละส่วงได้ยินเสียงค่อยๆโอดทีละควรหยิบบุหรี่ขึ้นมาต่อทีละมวนและเห็นแสงรอบตัวค่อยๆดับทีละดวงเหนื่อยและล้ากายขาแข็งใจต้องไปอีกกี่หมื่นแสนไมล์บรรยากาศกี่ชั้นกี่ลำสายไกลและจะต้องผ่านพ้นอีกกี่เยื่อแผงใหญ่ทุกๆครั้งเงยหน้าแหงนไปสอดสายตาบนฟ้าแสนไกลถามพระองค์ทรงมีแผนใดได้ประสงค์สัญญาณแสงไฟ
พี่ริวเข้าประเทศนี้มาเดี๋ยว
ได้ได้ได้
Every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Every day
เห็นค่าได้เลย
เออฆ่าได้
ได้ลง